สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านท่ามิหรำนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในวันที่ 21 สิงหาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กันยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับหนุ่มๆทั้งหลายครับ
ครับ
ผมมาทีมงานสายหัวชนนะครับ
ครับ
หนุ่มๆทุกคนเชิญได้เชิญในนำตัวให้รู้จักหน่อยครับ
จุดแบทครับ
ที่ด้านครับ ดำครับว่าครับ สิ้นครับ
พี่ครับครับผมอยู่โรงเรียนด้วยกันนี่
นั่นอยู่
ครับผมมาจากใครได้กันครับ
กาโก้น้องไอวุ้นน้องไทเกอร์บันได้เหลียวครับ
ป้าปยอมนะครับครับผมวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ครับ แดงงามเป็นตะวีต้นรามร้องครับ
ครับผมอายุกี่ปีแล้วน้องวัวนี้
7 ปีครับ
7 ปีแล้วอย่างสดอย่างล่ออย่างสมบูรณ์เลยนะ
ครับ
ครับอย่างสดอย่างล่ออย่างสมบูรณ์ทั้งนุ่มๆทุกคนเลยนะ
ครับ
นี่เขาเดิมเขาไหมครับน้อง
อะไรนะ
นี่เขาเดิมเขาไหม เขาเดิมเขาไหมเขาเดิมเขานะครับผมตัวนี้เป็นทายาทตัวนี้พอถามไหมครับ
กับ น้องต้นรามครับ
อ๋อน้องไอ้ของเจ้าซอนรามนะซอนรามเป็นหัวดังหัวดีอีกตัวนึงของทางใต้นะครับตัวนี้
ครับ
ท่างานชมเลยกี่ครั้งครับ
ร้องครับ
ครั้งล่าสุดชนะที่ได้มาครับ
ไปมาครับ
แพ้มาตอนนี้ก็ให้น้องเขาแก้ตัวไม่อีกทีนะครับ
ครับ
ครับให้น้องเขาแก้ตัวไม่อีกทีที่แพ้มาครั้งที่แล้วถือว่าเป็นประสบการณ์ของน้องเขานะครับเขามาเก็บประสบการณ์นะครับ
ครับ
ครั้งล่าสุดนี่วางกี่นาทีครับทุกคู่รอบนี้
20 นาทีครับ
20 นาทีนะครับทางชนน้องเป็นยังไงบ้างครับ
รุ่นโมโบครับ
<laughs> รุ่นหมูหมูนะครับรุ่นหมูหมูเป็นที่น่าพอใจไหมครับที่วางไว้รอบนี้
พอใจครับ
ใจนะครับบ้ามิวขอได้กี่วันตอนนี้
7-8 วันได้แล้วครับ
สะดวกสบายดีครับกันอยู่
สวัสดีครับ
สะดวกสบายดีตอนน้องทุกครูรอบนี้กินยากินน้ำเองเนี่ยปกติไหมครับ
ปกติครับ
ปกติไม่ต้องปลอมต้องไรนะครับผม
ครับ
น้องติดครูรอบนี้ดอนไหมครับ
ดนบางที่ครับ
พอลาพาเดินนี่พาเดินทั้งหมดไหม
ไม่ครับ
ไม่ทั้งหมดอ๋อหนอไปทั้งหมดนี้
ครับ
ไปทั้งหมดนี้พอดีนะเศร้าๆไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
ครับ
ตอนน้องทุกครูรอบนี้เบ้ายาห้ายาเองเลยเช้าครับ
เองบางครับ
มาเองบ้าง
เจ้าบาง
ครับผม เราจะถึงมันชนเนี่ยตอนนี้ในสายตาบ้าว่าเจ้าซอนรามมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ของร่างกายเขา
70ครับ
70% นะครับ 70% พอวันชนนี้คือว่าเต็มร้อยนะครับเต็มร้อยผมอยากให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ฝากถึง
ครับ
FC เจ้าซอนรามหรือผู้ติดตามหน่อยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้แดงงามเปตวีต้นรามตรงนะครับวันที่8กูทิพ
มีของมันให้ชมแน่นอน
ครับ
ไม่เจ็บไม่คายคือก็ไม่มีโทษนะครับ
ครับ
น้องๆไม่ได้ฟ้ากันไหมคำคม ไม่มีนะครับยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับที่สนามกีฬาชนโคบ้านท่ามิหรำนะครับในวันจันทร์ที่
ครับ
21 สิงหาคมนี้นะครับเป็นคู่ที่10ของรายการนะครับเป็นคู่ที่10ของรายการนะครับแดงงามเพชร ทวี
สัดแดง
สดแดงนะครับซอนเจอเจ้าซอนหลามซ้อนะครับยังไงผมก็ขอให้เอาเบี้ยเอาชัยชนะลบขายลบล้นนะครับคุณหมาในสมบัติคุณมาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
นี่ไม่ยังกินไหม